สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับดวงรายสัปดาห์ 5-11 กรกฎาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวลัคนาราศีมิถุนนะดาวพุธดาวประจำตัวเป็นเกษตราธิบดีทับลัคนานี้ถือว่าดี ดาวอาทิตย์เนี่ยราชาโชคโฉลกเฉลา ก็กุมลัคนานะเนี่ยเขาเรียกว่าได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ชัดเจนนะครับแล้วก็ วันที่5 6 7เนี่ยพระจันทร์เนี่ยอยู่ภพวินาศนะ8 9พระจันทร์กุมลักษณ์นะครับ10 11พระจันทร์อยู่ภพกระดุมพระการเงินนะ เป็นเกษตรซะด้วยนะ ดาวอังคารครับดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ภพการเงินมหัตถกันโกลาเลิกนะครับดาวศุกร์ก็เป็นราชาโชคนะครับ ดาวพระเกตครับ5 6 7 8ยังอยู่ที่ราศีกันพอวันที่9ย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะนี่นะครับดาวเสาร์มรณะปล่อยไปนะดาวพฤหัสอยู่ภพสุภะนะ แต่เริ่มถอยหลังนะเริ่มถอยหลังส่วนมฤตยูก็อยู่ภพลาภะนะราหูวินาศ เอาเขาเรียกว่าดาวประจำตัวเนี่ยเป็นหลักนะดาวประจำตัวคือดาวพุธเนี่ยนะดาวประจำตัวท่านเองนะ ความคิดชีวิตจิตใจ คือดาวพุธ ดาวพุธเขาเป็นเกษตรงั้นช่วงนี้ก็มีความมั่นคงอยู่คู่กับดาวอาทิตย์ นะดาวอาทิตย์ก็ดาวภพสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงนะ อาทิตย์ก็ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าแล้วดาวอาทิตย์ก็มาเป็นองค์เกณฑ์นระสุริยะเรืองรังสีใช่ไหม โสระชีวะมีครบถ้วน3องค์เทพโสภีกุมลักษ์แม้แต่องค์เดียวยศนั้นนาพันนะ แล้วก็อุดมเกณฑ์นะ นละคือโสโรวุโธ วุโธ ชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภะเห็นไหม ดาวพุธก็เป็นอุดมเกณฑ์ดาวประจำตัวเนาะเป็นเกษตรอุดมเกณฑ์ด้วยโอ้โหเนี่ย มีความมั่นคงนะสัปดาห์แห่งความมั่นคงตั้งแต่วันที่2กรกฎาคมเป็นต้นมาแล้วนะเข้าสู่วันที่5นี่ก็ชัดเจนนะดาวอาทิตย์เนี่ยดีเลยครับนะถือว่าดวงชะตามีความเข้มแข็งนะปัญหามีไหมมีแต่เป็นไงแก้ไขได้นะเขาเรียกว่าดาวประจำตัวเป็นเกษตรแบบนี้มีความมั่นคง ยั่งยืนนะแล้วก็จะได้อะไรใหม่ๆด้วยเพราะดาวพุธเนี่ยก็เขาเรียกว่า โทษทีดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุก็เป็นเรื่องของหลักทรัพย์นะเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ บ้าน รถอะไรต่างๆยวดยานพาหนะเนี่ยกลุ่มรักเลยอย่างนี้ถือว่าดีครับมีความมั่นคงสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะปัญหาก็คือเนี่ยพระราหูนี่แหละ นะไปอยู่ภพวินาศแล้วพระจันทร์มาอีกแล้วนะคลาดอีกแล้วนะ5 6 7นะต้องระมัดระวัง เดินทาง นะครับการเดินทางการใช้ชีวิตก็ต้องไม่ประมาทสถานการณ์ช่วงนี้อย่างที่บอกนะ Social Distancing นะครับก็ต้องเว้นระยะห่างนะไม่เข้าใครออกใครช่วงนี้นะต้องระมัดระวังนิดนึงนะเนี่ย เรียกว่าพระจันทร์กับราหูมาคลาดกันในภพวินาศนะต้องระมัดระวังไปไหนมาไหนอาจจะหลงลืม ทำอะไรตกหล่นด้วยนะไม่ใช่ว่าอันตรายจากโรคภัยไข้เจ็บอย่างเดียว ของหาย เนี่ยต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนี่ยดาวการเงินเป็นไงเห็นไหมดาวพระจันทร์เนี่ยวันที่10กับ11ก็ย้ายเข้ามาสู่ภพการเงินเป็นเกษตรตัวเองก็มั่นคงการเงินก็มั่งคั่งนะครับดาวศุกร์เป็นราชาโชคอยู่ในภพการเงินนี่ใช้ได้เลยนะครับ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ในภพการเงินนะดาวเสาร์ มรณะเล็งมาก็ไม่เป็นไรก็สู้กันได้นะครับงั้นลักษณะแบบนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนก็ต้องแยก นะ คือเรื่องของเงินทองเรื่องของการงานเรื่องของความสำเร็จมีแต่ ท่านอย่าเอาไปปนกับเรื่องของ ความเครียดไงเข้าใจไหมบางทีความสำเร็จแต่ความสำเร็จมันไม่ได้ย่อมมาง่ายๆมันไม่ได้ย่อมมาแบบสบายๆ มันก็ต้องต่อสู้ช่วงชิงดิ้นรน นะซึ่งมันก็ต้องมีความเครียดตามมาแต่ถ้าเกิดท่านเอาความเครียดมาปนกับการใช้ชีวิต นะเหนื่อยท้อ ตายเลยนะเพราะดาวเสาร์เขาเป็นเกษตรนะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะ ใช่ไหม มรณะก็เรื่องของ เรื่องเก่าๆอย่างเงี้ยบางที เอาความล้มเหลวเอาความผิดหวังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเอากลับมาขบคิดเกิดความกลัวในการที่จะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะอึดอัดและเครียด ฉะนั้นต้องแยกกันครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วผ่านนะดูทิศทางลักษณะตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นยังไงปัจจุบันนี้มันดีฉะนั้นก็ต้องก้าวย่างด้วยความมั่นใจก้าวต่อไปด้วยความมั่นคงนะอย่าไปกังวลกับเรื่องเก่าๆเรื่องเคยผิดพลาดเนี่ยเพราะว่าเห็นไหมมรณะเป็นเกษตรมันคือความเรียกว่าสิ่งเก่าๆสิ่งที่เคยผิดพลาดสิ่งที่เคยล้มเหลว แต่มันมาในรูปแบบของความเครียดครับมันไม่ใช่ว่าจะเกิดเหตุอีกครั้งจะกลับมา เจ๊งอีกครั้งไม่ใช่ มันมาในรูปแบบของความเครียดความอึดอัด ฉะนั้นตรงนี้ตัดทิ้งไปจะทำให้ท่านเนี่ย เขาเรียกว่าก้าวต่อไปได้นะดวงดีแล้วอย่าไปกลัวนะครับดวงดีแล้วนะเนี่ยดาวประจำตัวดาวการเงินดาวอะไรต่างๆนานาเข้าจังหวะดีเลยทิศทางดีนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยเห็นไหมดาวพฤหัสเขาพักองศาพักองศาก็คือถอยหลังจริงๆดาวไม่มีถอยหลังหรอกนะเพียงแต่ว่าระบบสุริยะจักรวาลเขาเป็นวงรีใช่ไหมแต่ว่าเราสมมุติจักรราศีเนี่ยให้เป็นวงกลม360องศา เนี่ยทำให้เนี่ยราศีละ30องศานะ12ราศี360มันทำให้พอเวลาดาวเขาโคจรไปจริงๆเนี่ย มันก็จะมีช่วงที่โคจรไปในวงรอบที่ไกล แต่โลกอ่ะหมุนรอบตัวเองตลอดเวลา ถูกไหมพอหมุนรอบตัวเองตลอดเวลามันก็เหมือนกับมันไปแล้วไม่รอแล้วอ่ะทีนี้ดาวเขาอ้อมอ่ะ พออ้อมมันก็เลยดูเหมือน ไปไกล แล้วมันก็เหมือนถอยหลังเพราะตามโลกไม่ทันเนี่ยเพราะโลกเขาหมุนรอบตัวเองตลอดเวลาแล้วโลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหมเนี่ยโลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ไปฉะนั้น เวลาที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ตอนนี้พักฉะนั้น สองดวงเนี้ย เขาตีอ้อมไกลมันก็เลยเหมือนกับว่าเขาถอยหลัง เพราะโลกไปก่อนหมุนรอบไปก่อนเนี่ยดาวพักก็คือดาวเจ้าเรือนกัมมะ อยู่ในภพสุภะเนี่ยถือว่าดีครับรุ่งเรืองแต่พอพักองศาเนี่ย มันก็อย่างที่บอกเห็นไหมมันมีแนวโน้มที่จะ เขาเรียกว่าต้องไปรื้องานเก่าๆต้องไปแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด เพราะว่าอะไรเขาพักกำลังจะเข้าภพมรณะจะไปเข้าปลายกันยานะครับเนี่ย แล้วก็ดาวเสาร์เขาเป็นเกษตรอยู่แล้วเรื่องมรณะเนี่ยเรื่องเก่าๆเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยบางทีมันต้องเอากลับมาปรับปรุงแก้ไข ตรงนี้เราพลิกได้ใช่ไหมเอาประสบการณ์เอาเรื่องเก่าๆเอาความผิดพลาดหรือความสำเร็จในเรื่องเก่าที่เคยทำมาแล้วเนี่ย มาปัดฝุ่นปรับปรุงแก้ไข ก็สามารถใช้เป็นประโยชน์ได้นะก็อย่างที่บอกอะหลักๆมันคือต้องดูดาวดีดาวประจำตัวดาวที่มีความสำคัญเนี่ย มันดีมันเข้าจุดดีฉะนั้นชีวิตมันก็ไปข้างหน้าได้ดีเพียงแต่ว่าตรงนี้มันก็ต้องระวังนิดนึง บางทีเราก็ต้องพลิกไงไม่ใช่ว่าโอ้โหกลับไปเครียดเรื่องเก่าโอ้ยเดี๋ยว หลายท่านชีวิตเคยทั้งสำเร็จเคยทั้งผิดพลาดเคยทั้งผิดหวังเคยทั้งสมหวัง ถ้าเราเอาความผิดหวังความผิดพลาดเก็บมาคิดเก็บมาเครียดแล้วกลัวก็จบ ความกลัวทำให้เสื่อมนะเพียงแต่ว่าโอเคเราเอาตรงนั้นน่ะกลับมาคิดอีกรอบ เราเคยทำอะไรไปผิดพลาดอะไรตรงไหนเพราะอะไรเพราะใจร้อนหรือไม่เพราะตัดสินใจผิดหรือไม่ เพราะเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองหรือไม่หรือมั่นใจตัวเองมากเกินไปหรือไม่เอากลับมาคิด วิเคราะห์ปรับปรุง แล้วท่านก็จะไปต่อได้ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนครับไม่ต้องกลัวนะดวงดีแล้วดวงดีแล้วนะเพียงแต่ว่าเราต้องคอยเนี่ยมันรังควาน ดาวเสาร์มันรังควานเนี่ยดาวศุกร์ดาวศุกร์ดาวอังคาร นะทำให้เครียดทำให้เครียด ไม่งั้นนะนี่เลยโรแมนติกเลยศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเนี่ยพระจันทร์กุมด้วยเนาะ เนี่ยก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสัปดาห์นี้ดวงดีแล้วนะครับโอเคเลยนะทั้งเรื่องตัวเองทั้งเรื่องการเงิน เพียงแต่ว่าเราต้อง เขาเรียกว่ามันจะมีเรื่องเครียดเรื่องเก่าเรื่องอะไรที่มันคลาคาซังต้องกลับมาคิดกลับมาแก้นะก็แก้ให้ถูกทางแค่นั้นเองครับนะแล้วดวงชะตาของท่านก็จะ ก้าวหน้ามั่นคงนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ